สวัสดีค่ะ เลือกไพ่เสี่ยงทายนะคะ EP นี้กับหมอทรายนะคะ EP นี้เราจะมาดูเรื่องของการเงิน ฉะนั้นเราจะมาเลือกไพ่เสี่ยงทายเรื่องการเงินกันดูนะคะว่า เฮ้ย การเงินตอนนี้ของคุณมันอยู่ระดับแบบยาจกหรือว่าเศรษฐี <laughs> คุณเป็นแบบว่าการเงินอยู่ในช่วงระดับไหน การเงินเป็นยังไง เรามันยาจกหรือเรามันเศรษฐีอยู่วะ เรื่องเงิน อ๋อ เรามาดูกันเลยดีกว่า ใครที่ติดตามหมอทรายนะคะ ก็รับคลิปแบบนี้ได้ในช่องทางก็คือทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube กดติดตามในช่อง YouTube อย่าลืมกดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาที่หมอทรายลงคลิปอะไรคุณก็จะได้รับคลิปนี้ก่อนใครเลย อันนี้เป็นการเลือกไพ่เสี่ยงทาย ซึ่งเรา ก็เป็นการดูแบบสไตล์ หมอทรายเลย ก็สนุกสนุกแล้วก็ไม่ได้ต้องซีเรียส คือเราอยากให้ทุกคนแบบได้มาร่วมแบบทายใจเสี่ยงทาย แต่ว่าโอเคคำทำนายมันออกมาจากไพ่24ซึ่ง มันเป็นวิธีของแม่หมอ มีคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมไม่เห็นหน้า ทำไมไม่ให้เห็นหน้าไพ่อีก มันเป็นแบบที่แม่หมอชอบ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำในแบบที่คนอื่นทำใช่ไหมดังนั้นอันนี้คือมันอาจจะไม่ได้ปกติสำหรับทุกคนและอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย นี่คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวลองติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่หมอทรายต้องการสื่อสารออกไป ต้องการดูดวง ต้องการทำตรงเนี้ย มันคือสิ่งที่เราสามารถร่วมสนุกกับการดูดวงไปได้ด้วย แล้วก็มีความสุขกับคำทำนายไปด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนยิ้มได้มากกว่า สนุกมากกว่า แล้วก็ไม่ได้ต้องซีเรียสกับเรื่องของการดูดวงนะคะ ต่อกันที่การเลือก วันนี้มีไพ่4กองนะจ๊ะ ฉะนั้นไพ่4กองเนี่ย ก็กองที่1กองที่2กองที่3เลย คุณอธิษฐานถึงเรื่องเงินแหละ ก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรเยอะ ก็จิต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 นิ่งๆคิดไปเรื่องเงินว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามันแบบว่า การเงินของเรามันเป็นแบบไหนวะ มันยาจกเลยไหม มันเศรษฐีเลยป่ะวะ หรือมันแบบ เฮ้ย มันดีอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ถ้าเลือกนะ ตั้งใจเลยนะ กองที่1กองที่2กองที่3ค่ะ ก็ มาเลือกเลยนะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกแล้ว ใครที่เลือกกองที่1มา ใครที่เลือกกองที่1เนี่ย เฮ้ย มันก็ดูแบบเซ็งๆกับเรื่องเงินของตัวเองอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ คนที่เลือกกองที่1ตอนนี้เรื่องเงินก็แบบ โอ๊ยเซ็งว่ะ ทำไมมันไม่พอใช้ ทำไมมันจำกัด ทำไมมันยาก ทำไมมันยังมีหนี้สิน ทำไมมันยังมีภาระ แต่ก็ไม่ถึงกับยาจกนะเว้ย เพราะคุณการเงินกำลังจะเข้ามา แล้วคุณก็มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีได้ มีโอกาสจะรวยได้ ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่1เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะดูอึดอัด แล้วก็รู้สึกแบบ อ๋อ ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอใช้ แล้วก็ภาระมันมีรายจ่ายมันสูง ค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้ แล้วก็การเงินจะดีขึ้น ฉะนั้นอดทนอีกนิดนึง กองที่1 ใครเลือกกองที่1ก็เดี๋ยวจากสภาพที่มันง่อยๆอยู่นี่มันก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องเงินเดี๋ยวก็จะดีขึ้น มาต่อที่กองที่2จ้า ใครที่เลือกกองที่2นะ ว้าว กองที่2นี้แบบ คุณโชคดีอะคุณจะแบบเป็นเศรษฐีแบบสายฟ้าแลบฟ้าผ่า เป็นเศรษฐีแบบไม่ได้ตั้งตัว โชคดีแบบไม่ได้ตั้งใจ ฉะนั้นคุณก็จะร่ำรวยมีโชคแบบไม่ได้ตั้งใจ เรียกว่า บุญหล่นทับ เรียกว่าเป็นเศรษฐีชั่วค่ำคืนชั่วพริบตา ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่2นี้รวยได้แบบว่าจากยาจกอยู่เป็นเศรษฐีชั่วพริบตา โอเค ดีเยี่ยม มา ใครกองที่3 กองที่3นะคะ คนที่เลือกกองที่3เนี่ย เฮ้ย การเงินก็ถือว่าโชคดีนะ ฟลุกอยู่นะ ถือว่าสะพัดคล่อง หยิบจับใช้จ่าย ใช้สอยซื้อหาได้ตามใจ ตามเรียกว่าจิ้มได้เลย ฉะนั้นดวงแบบนี้ คนที่เลือกกองที่3 คุณก็ถือว่าการเงินอยู่ในระดับที่หยิบจับใช้สอย มีความเป็นเศรษฐีย่อยๆ คือใช้สอยได้อย่างใจ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเครียด ฉะนั้นกองที่3นี่คือเป็นคนที่มันไม่ได้ต้องเครียดเรื่องเงินอ่ะ ก็ใช้ไป ก็ซื้อไป ก็จ่ายไป แล้วก็หาเงินเก่ง ฉะนั้นกองที่3ก็ถือว่า เฮ้ย ยังเป็นเศรษฐีแบบว่าเศรษฐีเบาๆ ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่มาก แต่ไม่เครียดเรื่องเงิน โอเค มากองที่4 ใครที่เลือกกองที่4นะ กองที่4นี่ต้องบอกว่า <laughs> มันมีความแบบว่ายาจกเข้ามาแบบว่า โอ้โห รู้สึกแบบ หนักหนาเรื่องเงินหมุนเหลือเกิน ใช้เกินตัวไม่เพียงพอ ฉะนั้นความเป็นยาจกกำลังจะมาหาคุณแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่รู้จักวางแผนเรื่องเงิน ถ้าคุณไม่รู้จัก ใช้จ่าย ยังใช้เงินเกินตัวอยู่ ฉะนั้น จากความเป็นเศรษฐีก็จะกลายเป็นยาจกได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่4 คนที่เลือกกองที่4 คือคนที่ต้องเริ่มวางแผนค่าใช้จ่ายและควบคุมการใช้จ่าย การเงินบัญชีของตัวเอง อะไรที่มันไม่จำเป็น อะไรที่มันเป็นทางเสียหายของเรื่องเงินเงินทองทอง คนที่เลือกกองที่4 ต้องรอบคอบแล้วนะ ไม่งั้นจากเศรษฐีจะเป็นยาจกได้นะคะ โอเค นี่คือเลือกไพ่เสี่ยงทายนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ แม่หมอต้องการ ทำให้ทุกคนสนุกแล้วก็ดูดวงไปด้วยกันแบบนี้ สนุกแบบนี้กับเลือกไพ่เสี่ยงทายกับหมอทรายนะคะ ใครที่ชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับคลิปนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนค่ะ